up and now yeah make all the demons quiet yeah we were built to thrive yeah i think that we've all had enough One. keeps you up and night? yeah make all the demons quiet yeah we were built to thrive yeah ไปด้านนี้เลยลงด้านนี้ด้วยลงเดานหน้ากระดานเลยหน้ากระดานไปเลยครับเดินเดินหน้ากระดานเลยครับเดินหน้าตามตามอหมาจากทำธุระห้องขังผมผมอยู่ห้องสอบสอบอาจารย์อยู่ห้องขังตอนที่ผู้ต้องหาวิ่งออกมาเนี่ยที่ที่วิ่งตามมาใช่อกีเออ ตามมาถึงตรงไหนะคะผมล้มหน้าบันไดอะ,อะน้ำบันไดลรกพัดแล้วผู้หาก็เลยวิ่งครับวิบ่งออกว่าออกว่ายางทางต่างก็ก<ม>กล้มป่า<ม>เราไม่รู้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเลี้ยวซอยไหนอะไรอย่างงี้